เทคนิคใหม่ค่ะ เปิดหน้าต่างเครื่องบินแล้วกลายมาเป็นหน้าเราทำไงแม่วันสอนให้ไปดู ให้เราเข้าไปที่แอป capcut แล้วกดบวก เพื่อนๆนะคะ ดาวน์โหลดคลิปวิดีโอนี้จากคลิปวิดีโอของแม่วันได้เลยค่ะ เสร็จแล้วกดคำว่าเพิ่ม มองไปบาร์ด้านล่างหาคำสั่งที่ชื่อว่าภาพซ้อนนะคะ คลิกเพิ่ม Overlay ค่ะ เลือกรูปถ่ายของเรามาหนึ่งใบค่ะ แล้วกดคำว่าเพิ่มนะ เสร็จแล้วให้เรานะคะ ย่อรูปถ่ายของเรานะคะ ให้มีความกว้าง เท่ากับตัวขอบของหน้าต่างเครื่องบินเลยนะคะ แล้วก็มองไปบาร์ด้านล่างค่ะ หาคำสั่งที่ชื่อว่า cut out ค่ะ เลือกลบพื้นหลังนะคะ เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ ลากคลิปวิดีโอให้มีความยาวเท่ากับคลิปวิดีโอหลักเลยนะคะ เสร็จแล้วเลื่อนไปที่ด้านหน้านะคะ แล้วก็คลิกย้อนกลับค่ะ ไปคำสั่งที่ชื่อว่าผสมค่ะ เลือกหัวข้อสว่างขึ้น เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ ทีนี้แม่วันนะคะจะทำการเปลี่ยนรูปนะคะ โดยใช้คำสั่งสไตล์ ตัวนี้เพื่อนๆจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ แต่แม่วันจะเปลี่ยนเป็นมังงะนะคะ อันนี้ย้ำเลยนะคะ ใครอยากเปลี่ยนเป็นสไตล์แบบไหนทำได้เลยนะคะอ่ะคลิกมังงะ